สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ว่าตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของ สถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับหรือว่า Ben Thanh Station นะครับที่ตั้งอยู่ในนครโฮจิมินห์ซิตี้ของประเทศ Vietnam นะฮะก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมก็ จะมาถ่ายคลิปบรรยากาศภายในของสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็สำหรับสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าสายแรกในนครโฮจิมินห์นะครับเพิ่งเปิดให้บริการเป็นครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมปี 2024 หรือว่าปีพ.ศ. 2567 นะฮะ ก็ตัวสถานีรถไฟฟ้านี่จะตั้งอยู่ติดกับบริเวณพื้นอยู่ภายในพื้นที่ของสวนสาธารณะ 23 กันยายนนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็จะมีผู้คนมากมายนะฮะ มาใช้บริการ ที่สถานีรถไฟฟ้าที่ กรุงนครโฮจิมินห์ครับสถานีเบนถั่นนะครับนะครับ ก็เป็นชาว Vietnam แล้วก็มีชาวต่างชาตินะครับ เพิ่งเปิดให้บริการได้ไม่นานนะครับสำหรับสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับรถไฟฟ้าสายแรกในนครโฮจิมินห์นะครับเอาครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านภายในของสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับว่าจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไรครับเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปพร้อมกันครับ ตอนนี้นี่ผมก็ เดินลงมาสู่ด้านภายในของสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะฮะ ก็จะมีทั้งทางลงแล้วก็ทางขึ้นนะครับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นบันไดเลื่อนทางขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงขั้นบันไดนี่ก็จะเป็นจุดขึ้นลงนะครับ ก็จะแยกเป็นสองฝั่งนะ ตรงฝั่งนี้ผมเดินเนี่ยถูกแล้วนะครับก็คือทางลงนะส่วนตรงนี้เนี่ยผิดนะฮะตรงนี้จริงๆเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับทางขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้นี่ผู้โดยสารนี่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สามารถเดินลงได้นะถ้ามีทางโล่งๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านภายในสถานีนะครับ เนี่ยเขาเขียนว่าลายหนึ่งหรือว่าสายหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าสายหนึ่งนะครับ สำหรับนครโฮจิมินห์นะฮะ ด้านภายในตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวก ทำบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับ นะครับบรรยากาศด้านภายใน ก็ช่วงนี้นี่ที่การนั่งรถไฟฟ้าที่นครโฮจิมินห์เนี่ยยังให้บริการฟรีอยู่นะครับก็จะมีผู้คนนี่มาใช้บริการกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็จะให้บริการฟรีประมาณ 1 เดือนนะครับสำหรับการนั่งรถไฟฟ้าที่นครโฮจิมินห์นะครับ ก็ใช้เวลาในการก่อสร้างนี่ค่อนข้างจะยาวนานพอสมควรนะฮะใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยตีคร่าวๆนี่ก็ประมาณ 17 ปีครับคือสถานีเนี่ยจริงๆควรจะเปิดได้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็จะติดปัญหาโน่นนี่สารพัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เส้นทางรางชำรุดนะครับมีตัวหักไปนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการก่อสร้างได้รวมถึงงบประมาณการก่อสร้างนะครับที่ค่อนข้างจะ ล่าช้านะครับทำให้การก่อสร้างเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็ใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึง 17 ปีครับ ก็กว่าจะได้ใช้บริการกันนะครับก็ในช่วงปลายปี 2024 นะครับ นี่ตรงนี้นี่ก็จะเป็น ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะครับ ช่วงนี้นี่ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะฮะ เนี่ยก็จะมีผู้คนนี่ชาว Vietnam นี่มาถ่ายรูปนะครับ ก็ส่วนใหญ่นี่ชาว Vietnam นะครับก็จะตื่นเต้นนะครับกับรถไฟฟ้าสายแรกที่นครโฮจิมินห์นะ คือ Vietnam เนี่ยมีรถไฟฟ้า สายแรกนะครับอยู่ที่กรุงฮานอยนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็น รถไฟฟ้าอีกแห่งหนึ่งนะครับก็ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศครับที่นครโฮจิมินห์ นะครับก็มีรปภ.ถือโทรโข่งนะครับคอยพูดประกาศนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับเกต1นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับตรงนี้นี่ห้ามเข้านะเขียนว่า no entry นะครับ เนี่ยเราเดินดูบรรยากาศด้านภายในนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบนะครับ rules for passenger สำหรับผู้โดยสารนะฮะ ก็จะคล้ายๆกับที่เมืองไทยเราหรือว่าที่อื่นๆใน ทั่วโลกนะครับเนี่ยครับก็ห้ามพกพาอาวุธห้าม นำอาหารเข้ามารับประทานนะครับ แล้วก็เอื้อเฟื้อให้แก่พวกบรรดาคนสูงอายุเด็กนะครับสตรีมีครรภ์คนพิการพวกนี้นะ เนี่ยครับก็จะมีจุดทางออกทั้งสิ้น6ทางออกนะทางออกที่1นี่ตรงที่ผมเดินเข้ามานะครับแล้วก็มีจุดทางออกที่4ตรงนี้นี่ก็จะเป็นบริเวณ พื้นที่น่าจะเป็นแผนผังของสถานีนะครับเนี่ยครับทางออก3ทางออก6นะครับ สำหรับสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นเนี่ยก็จะตั้งอยู่ติดกับ ทางด้านของตลาดเบนถั่นนะครับตลาดเบนถั่นนี่ก็เป็นตลาดที่ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในนครโฮจิมินห์นะครับ ทางออก2ทางออก3ทางออก5แล้วก็ทางออก6นะฮะ นี่ครับทางก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ นะครับผู้โดยสารนี่ออกมาแล้วนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้นี่ให้บริการฟรีนะครับก็จะสังเกตนะว่าจะมีผู้โดยสารนี่ มาใช้บริการกันเยอะนะครับคือตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้บริการเนี่ยวันที่ 22 ธันวาคมเนี่ยก็ จะมีพวกบรรดาชาว Vietnam เนี่ยครับเรียกว่าแห่กันมาใช้บริการกันนะฮะ เนี่ยครับ ก็จำนวนมากเลยนะครับ ตอนนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปให้หลังนี่ก็ประมาณสัปดาห์กว่าแล้วนะฮะ ก็ยังคงมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันเยอะครับเพราะแน่นอนครับการที่ยังเปิดให้บริการฟรีอยู่ประมาณ1เดือนเนี่ยก็ทำให้ จะมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันค่อนข้างจะมากนะครับ ในแต่ละวันนี่ก็จะมีผู้โดยสารนี่ มาใช้รถไฟฟ้านะครับก็จะมีทั้งสิ้นระยะทางประมาณ19 กิโลเมตรนะ ครับหลายคนก็จะมาชมบรรยากาศมานั่งรถไฟฟ้านะครับ หรือจะมาถ่ายรูปนะ ส่วนคลิปนี้นี่ผมยังไม่ได้มานั่งรถไฟฟ้านะครับเพียงแค่มาเดินถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับบรรยากาศภายในสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับ ก็เสียงค่อนข้างจะอื้ออึงอยู่พอสมควรนะครับ คนใช้บริการกันค่อนข้างจะเยอะนะ ผมมาถ่ายคลิปวันนี้นี่ก็จะเป็นช่วง ก่อนที่จะขึ้นสู่ปีใหม่นะครับเป็นช่วง วันท้ายๆของปี 2024 แล้วแต่คลิปนี้เนี่ยกว่าจะลงนี่ก็น่าจะเป็น ช่วงต้นเดือนมกราคม 2025 นะครับก็จะลงหลังช่วงปีใหม่นะครับ แต่คลิปที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็ ยังเป็นคลิปที่อยู่ในช่วงปลายปีนะครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะเป็นช่วงเทศกาลนะครับก็แน่นอนนะพอเป็นช่วงเทศกาลนี้นี่ก็จะมีผู้คนนี่มาใช้บริการกันเยอะนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดทางออกที่3นะครับ ทางออก3อยู่นี่นะครับทางออกที่2อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยทางออกที่3นี่ก็จะ เชื่อมต่อกับจุดต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นถนนเลไลนะครับถนนเลไลนะฮะ ถนนฟานเชาทริน Street นะครับแล้วก็ถนนเลทันทนนะครับเลทันทน Street นะครับนี่ก็คือจุด บริเวณพื้นที่ทางออกที่3นะเชื่อมต่อกับถนน3สายส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดถนนที่2ทางออกที่2นะครับ ทางออกที่2นี่ก็จะมีถนนทั้งสิ้น3สายเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศของบริเวณจุด ทางออกที่2แต่ทางออกหลักเนี่ยก็จะเป็นจุด บรรยากาศของทางออกที่1นะครับ ก็มี ผู้คนมาใช้บริการกันค่อนข้างจะเยอะนะฮะสำหรับ สถานีรถไฟฟ้าเบนถั่น เนี่ยรอบนี้รู้สึกว่าผู้โดยสารก็มารอต่อคิวแล้วนะครับ เพื่อที่จะรอใช้บริการนะครับ ก็รู้สึกว่าจุดตรงสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นเนี่ย จะเป็นจุดเริ่มต้นของรถไฟฟ้าที่นครโฮจิมินห์นะฮะ ก็จะเริ่มต้นจากบริเวณสถานีเบนถั่นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดรู้สึกว่าจะเป็นสถานีถูดึกนะฮะ ก็จะมีทั้งสิ้นระยะทางประมาณ 19 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 14 สถานีครับ จะวิ่งใต้ดินเนี่ยประมาณ 3 สถานี แล้วก็ วิ่งรถไฟลอยฟ้าวิ่งด้านบนเนี่ยก็ประมาณ 11 สถานีนะครับ ในตอนนี้นี่ก็ ผู้โดยสารนี่ก็รอเข้าแถวต่อคิวที่เกตที่ 2 หรือว่าประตู 2 นะครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาว Vietnam นะฮะที่มา ใช้บริการกันนะครับ รอขึ้นรถไฟฟ้านะฮะ รถไฟฟ้าสายแรกของที่ นครโฮจิมินห์นะครับ ยังให้บริการฟรีอยู่นะครับ ให้บริการฟรีประมาณราวๆ1 เดือนนะฮะ นะครับก็มีทุกเพศทุกวัยนะครับ มาใช้บริการวัยรุ่นหนุ่มสาวคนชรานะครับ คนสูงวัย ตรงทางนี้ก็จะเป็นทางออกไปยังจุดของสถานีนะครับ เนี่ยครับเริ่มต้นจากสถานีเบนถั่นนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดน่าจะเป็นแถวย่าน น่าจะเป็นย่านชานเมืองนะฮะ ตอนนี้ให้บริการอยู่ทั้งสิ้นประมาณ 14 สถานีครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ จะวิ่งใต้ดิน 3 สถานี แล้วก็วิ่งด้านบน 11 สถานีนะครับ แล้วก็ในอนาคตนี่ก็จะมีโครงการขยายเพิ่มนะครับ แต่ก็ต้องดูครับว่าอนาคตเนี่ยจะใช้เวลากี่ปีนะครับ เพราะว่าแค่สายแรกเนี่ยก็ใช้เวลายาวนานถึง 17 ปีนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีกแก้ไขแล้วแก้ไขอีกนะครับ แล้วก็มีเป็นระยะทิ้งช่วงด้วยนะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่นครโฮจิมินห์นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ ในอนาคตนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ให้บริการฟรีแล้วเนี่ยก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็น จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารหรือว่า ticket counter นะครับ ก็จะมาจำหน่ายตั๋วโดยสารตรงนี้นะครับ กับทางด้านของพนักงานขายนะครับ ตั้งอยู่ติดกับทางด้านของ ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะฮะ นะครับก็มีคนมาถ่ายรูปนะครับ ยูทูบเบอร์นี่ก็มีเยอะนะฮะทั้งชาวต่างชาติแล้วก็ชาว Vietnam นะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นจุดบริเวณทางออกที่ 5 แล้วก็ทางออกที่ 6 นะฮะ เนี่ยทางออก 5 ทางออก 6 ก็จะ เดินไปบริเวณด้านจุดนี้นะครับ ผมก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆภายในสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับ ตอนนี้นี่ก็อาจจะยังดูอะไรยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะฮะ เดี๋ยวรอที่จะมีการ เก็บค่าโดยสารว่าเป็นทางการเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อนข้างจะดูเป็น ระบบระเบียบมากกว่านี้นะครับ นี่ครับก็ บรรยากาศด้านภายในสถานีนะฮะ โอ้ผู้โดยสารตอนนี้นี่ต่อคิวกันยาวแล้วนะครับ รอที่จะนั่งรถไฟ นั่งรถไฟฟ้านะครับ ที่โฮจิมินห์นี่ก็จะมีรถไฟด้วยเช่นกันนะครับสถานีไส้ง่อนนะฮะ เดินทางจากใต้สามารถขึ้นไปเหนือได้สามารถเดินทางไปถึงกรุงฮานอยทางตอนเหนือของประเทศได้เลยนะฮะสำหรับการนั่งรถไฟฟ้าที่ไส้ง่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ทำบัตรนะครับ ก็บัตรสำหรับเดินทางนะฮะ TP Bank นะฮะ ก็จะมีคน Vietnam นี่ก็ บางส่วนมาทำบัตรนะครับ เป็นบัตรแบบ Mastercard นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออก 2 ทางออก 3 นะครับ ทางออก 1 แล้วก็ทางออก 4 ก็ไปด้านนี้นะฮะ นี่ครับบรรยากาศของ สถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับ ก็จะมีจุดทางออกเพื่อไปยังตลาดเบนถั่นนะครับ ถือว่าตั้งอยู่ติดกันเลยครับต่อไปนี้เนี่ยก็ใครจะเดินทางมาที่ตลาดเบนถั่นนี่ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ากันได้เลยนะฮะ ไม่ต้องนั่งรถเมล์แบบแต่ก่อนหรือว่าเรียกแท็กซี่นะครับ รถไฟฟ้าจาก ย่านใจกลางเมืองที่ตลาดเบนถั่นนะครับแล้วก็ จะไปสู่ย่าน โซนชานเมืองนะครับ เนี่ยครับในอนาคตก็ต้องดูนะว่าที่รถไฟฟ้าที่นครโฮจิมินห์นี่จะพัฒนาไปถึงไหนนะครับ ตอนนี้นี่ก็กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ก็พยายามทำให้มัน มีระบบระเบียบนะครับ อนาคตนี่ก็ชาว Vietnam นี่ก็คงจะหวังนะว่า ให้มันมีหลายสายนะครับเพราะว่าประชากรใน นครโฮจิมินห์เนี่ยรู้สึกว่าจะมีประมาณเกือบ10 ล้านคนนะฮะการจราจรนี่ก็แน่นอนครับค่อนข้างจะแออัดสมกับเป็นเมืองใหญ่นะฮะแม้ว่าที่โฮจิมินห์นี่จะไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศ Vietnam นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับของภายในสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ยังเปิดให้บริการใหม่ๆนะครับ ผู้คนก็ยังมาใช้บริการกันค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ แล้วก็มีผู้โดยสารแน่นกันค่อนข้างจะตลอดทั้งวันนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะที่ผมถ่ายคลิปให้ ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับ รถไฟฟ้าสายแรกนะครับที่ นครโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam นะครับ เอาครับคลิปบรรยากาศของสถานีรถไฟฟ้าเบนถั่นนะครับที่ตั้งอยู่ในนครโฮจิมินห์ของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ